เอามา มา อะจู้อะจู้อะจู้เออไงล่ะเธอ วันนี้นะฮะเราก็ได้ยินเสียงล่ำเสียงลือตามลุ่มแม่น้ำหลุยเย่มานะครับว่ามีกิจกรรมที่น่าสนใจจากคราวที่แล้วนะฮะ ไม่รู้ว่า มีใครพลาดไปหรือเปล่าก็คือกิจกรรม เอาด้วงมาชนกันจะเรียกว่าตีด้วง จะเรียกว่าตีด้วงก็ไม่ได้มันไม่ตีมันเอาเขามาชนกัน ก็ผ่านในเรื่องไปแล้วแต่วันนี้เราก็จะมาเล่นกัน
さん、私伝上絶が新たきギラギラ虫相撲のために正式なご指導を持ってきましたので
มินาซัง หลังจากที่เราได้คุยกับเขาเราก็สรุปใจความง่ายๆเลยแล้วกันนะครับว่าเขาเนี่ยชื่อ
お受け取りください。
อะไรก็ไม่รู้
ว่าเถียน
こちらが
กูอ่านไม่ทันอะไรเนี่ย
ซึ่งเถียนเนี่ยก็เป็นคนทำป้ายเอามาให้โปรโมทงานแข่งขันด้วงนั่นเองและนอกจากนี้เนี่ยตัวเขาเองเนี่ยก็ยังทำหน้าที่เป็นคนเขียนนิยายด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็เลยมีความสนใจที่อยากจะลงแข่งเพื่อเก็บเอาประสบการณ์ไปเขียนเป็นนิยายของเขาด้วยนั่นเอง
よろし
มีเรื่องดีๆแบบนี้ด้วยเหรอ
それじゃあ伝上絶体験。
ถ้าอย่างนั้นรบกวนพี่แทน
なんて言うんだっけか。
ต้องพูดว่ายังไงนะ
ど、
เอ่อ
どうか
ขอความกรุณาด้วยครับ
ご指導を。
โอ้โห ต้องปลดล็อกอันนี้ก่อนใช่ไหม ต้องเล่นทีละอันไหม ไม่ต้องก็ได้ใช่ไหม กระชับมิตร มุ่งเน้น เล่นสองดาวเลยได้ไหม กระชับมิตรก่อนแล้วกันมา มันบังคับยังไงนะ เขาสอนแล้วนะ ตอนแรกอะแต่ไม่จำ คิว ถอย ดีไปข้างหน้า ถอย เอ ล่ะ อ๋อ เอ อ๋อ คิว เฮ้ยอย่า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  อุ้ยไอ้เชี่ย อย่ามาทำอย่างนี้ อย่ามาทำอย่างนี้ มาเพื่อน มาแด้ มาแด้ สวนหน้า อืม ไอ้จ่ะ ไอ้นี่ไอ้นี่ไงแล้วแล้ว ทำไมทำไม สวนหน้าไปดีสวนหน้าไปดีสวนหน้าไปดี มา มามึงมามึงมา เห็นเปล่า เห็นสีหรือเปล่า สีแดงแรงสามเท่านะเว้ยซูเปอร์ลาชียอดเยี่ยม
虫相撲は
ที่แท้การประลองแมลงที่แก๊งการากิเชี่ยวชาญก็กลายเป็นการประลองที่ดูเดือดขนาดนี้
これほどまでに激しい戦いに発展するんですね。確かに
จะต้องเขียน
尾を引きつける物語を作り
เรื่องราวที่ดึงดูดผู้คนได้แน่ๆเลย
話すことができそうです。
และจะได้รับการเล่าขานสืบไปอ่ะก่อนนะ ยังต้องคุยอีกเหรอ มาประลองกันเถอะ หนึ่งผ่านไปแล้ว มาสองมา A A กับ D ใช่ไหม ถอยหลัง เดินหน้า ถอยหลัง ไอ้นา สวนไปดี ไอ้จ๊ะ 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 <laughs> เล่น เล่นเยอะ เดี๋ยวพลังงานหมด ทำ ทำไม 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 เอ้ย นี่ นี่ขาว้า ทำไม ทำไม มาเด้ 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 นี่ไงกัน บูอุ้ย อะไรวะ กันไม่อยู่ อุตส่าห์กัน อุตส่าห์กัน ยกตูด ยกตูด เน่ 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 มียกตูด เน่ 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 ท้าทายอีกครั้ง ไหน จัดไปดิ ระดับสามสุดกำลังดิ มา เปิดก่อน เปิดก่อนได้เปรียบ เปิดมา เปิดมา นี่ไง ได้ไหม กันไม่ได้ว่ะ การสายฟ้าฟาดไม่ได้เนี่ย อย่ามา อย่ามา เอ้ย นี่ไงหงายไปดิ ไม่หงายไปดิ ไม่ถึง ไม่ถึง เต็มที่ เดือถอย เดือเอื้อ อ้ว อย่างนี้ขยัน ขยัน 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 จะชาร์จเหรอ หญ้ากรงเล็บแมวที่น่ากลัว
オニカブトムシも犬や猫のように友達になれる。
โรนิคาบุโตะ ก็นับเป็นเพื่อนเหมือนกับน้องหมาน้องแมวก็ได้นะ
またちびっこを呼んできたのか。
ครั้งนี้หาเด็กน้อยมางั้นเหรอ
みたいだな。
อ่า แต่ว่าหลังจากที่เราได้รับชัยชนะมานี่เราก็มีกำลังใจขึ้นเลยขึ้นเลยแล้วเราก็เลยมา
แม่ทัพฮานากาโดเองก็ยังเป็นเด็กน้อยอยู่เลย ฉันจำได้ว่าเอาอยู่ดีฝนตกฟ้าผ่าเปรี้ยง
จะมาสู้กับน้องตัวน้อยๆเป็นเด็ก ซึ่งแน่นอนว่าเราเป็นผู้ใหญ่เราก็คงไม่ต้องเอาตัวเองไปออกโรงนะฮะ เพราะงั้นรอบนี้เราก็เลยจะให้ตัวของไพมอนเนี่ยเป็นคนออกโรงเองนั่นเองนะฮะ
じゃあ
งั้น
こっちは
พวกเรา
空を駆ける
ส่งลาเวนเดอร์เมลอนเหล็กกล้าทะลวงฟ้าเข้าร่วมการประลองก็จะได้ดูไม่เหมือนไม่รังแกเด็กกันละกัน
白鉄ちびすけを出陣させよう。俺様が相手だといじめみたいになっちまうからな。
ฮะ
オイラが一番
ทำไมพูดเหมือนว่าฉันอ่อนที่สุดเลยล่ะ
弱いやつみたいに言いやがって。でも
แต่ว่า
お前らみたいな周りの見えてない虫相撲野郎は
จะบ้าต่อสู้แมลงสองคนนี้ก็ไม่รู้จักกระคุ่มหนักเบา
力の加減がわからなそうだし、
ให้ฉันมาลองกับเธอแหละดีที่สุดแล้ว
オイラがやるのが良さそうだな。
หืม ไพมอนนี่ชนะเชิดเชียวมึง
緊張すんなよ。
ไม่ต้องตื่นเต้นไปนะเพื่อนตัวน้อย
ただの遊びだし楽しもうぜ。
มันเป็นแค่เกมเล่นให้สนุกก็พอ มา มันจะโดนเด็กน้อยแตะนะ นี่ไง กดปุ่มป้องกัน มาเรามากระชับมิตรกันก่อน มาเลย อะโจอะโจอะโจ อะโจเอา มา มาอย่าอย่าอย่า อะโจ อะ อะไร อะไรเจ้าตัวน้อยนี่เนี่ย อะโจ ไงแล้ว ท่าป้องกันท่าป้องกันโคตรเท่
なんとかなったぜ。
ยังดีที่ไม่มีข้อผิดพลาดเอาตกใจหลังไฟมอนเกือบไม่รอด
เสร็จศึกที่ต่อสู้กันอย่างดุเดือดไพมอนก็เกือบจะพ่ายแพ้ให้กับ
ตกใจหมดเลย ดุเดือดชะเย่ยเลยนะ
น้องที่เพิ่งเล่นเป็นครั้งแรกซะด้วยซ้ำไปแต่รู้สึกว่าตัวน้องเองหลังจากที่ได้เล่นเกมนี้ไปแล้วเนี่ยรู้สึกติดใจและก็อยากจะให้กลับมาเล่นกับเธออีกหลายๆครั้งเลยทีเดียว ดูท่าพรสวรรค์ของย่ากรงเล็บแมวที่น่ากลัวน่าจะพึงกลัวจริงๆนะ ฉันก็หวังว่าตัวเองจะเจ๋งขนาดนั้นเหมือนกัน <laughs> ทำไมต้องทำหน้าเศร้าอ่ะ ไป จังจังมาเล่นด้วยกันเถอะจังจัง เหลืออีกสองรอบอ่ะจังจัง มา มาเลยจู้จู้ นี่นั่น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 น่ไม่ได้กินพี่หรอก อะจู้นี่ไงเราเคาน์เตอร์ อะไรอะไรอะไร จะหนีไปไหนจะหนีจะใช้อย่างเดียวเลยจะใช้อย่างเดียวเลย มันไม่ถึงอุ้ย อย่าสวนไปดีสวนไปดีไอ้จ้าไอ้จ้าไอ้จ้า ไงไง มา โอ้ยจ้า ไงเล่าเธอเคาน์เตอร์ อย่างเท่ ชอบว่ะชอบชอบท่าตั้งป้องกันเนี่ยเลย โอ้ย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 มึงมึงมาเร็วมึงมาเร็วไปแล้ว ทำอะไรงัดแม่งเลยงัดแม่งเลยไอ้โอ้ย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 นี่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  ยังยังยัง เอาใหม่ปะล่ะมากูจะรับให้หมด สอง นี่นึกว่าจะมามานึกว่าจะมาสามมาแค่สองอ่ะ ไอ้โจ้ไอ้โจ้ไอ้โจ้ไอ้เล่าไอ้เล่า ไอ้เล่า นี่แน่นี่แน่เอามามา อะจู้อะจู้อะจู้เออไงล่ะเธอ อย่า
เรื่องแพรรี่นี่ขอให้บอก
あいや、調子はどうだ？
ย่าย่าฉันมาแล้ว
荒滝ギラギラ虫相撲大修行の進捗を私にも見せてくれ。
ไหนฉันดูหน่อยซิว่าการฝึกฝนแมลงและชุดเกราะของอารากิอันยิ่งใหญ่ขึ้นหน้าไปถึงไหนแล้ว
ちょうどいいところに来たな。
เธอมาได้จังหวะพอดีเลยหยันเฟย
大
หลังจากที่เราต่อสู้กันไปสองคนแล้วคนที่สามที่เราต้องต่อสู้ด้วยนี่ก็คือตัวของหยานเฟยนั่นเองนะฮะ ซึ่งหยานเฟยเนี่ยก็เป็นคนที่ลงทุนกับการทำกิจกรรมอันนี้ทั้งหมดเลยนะครับของตัวอิโตเอง ซึ่งแน่นอนว่าทั้งลงทุนทั้งโฆษณาอะไรให้เนี่ยแหมเขาจัดเต็มกันเลยทีเดียว แต่แน่นอนว่าเธอก็อยากจะมาร่วมสนุกกับเราด้วย ซึ่งตัวของเธอเองเนี่ยเธอก็มีโอนิคาบุโตะตัวหนึ่งเหมือนกันที่ได้จากการไปทำงานมา ซึ่งแน่นอนว่าพอเธออยากลองเล่นเนี่ยเราก็เลยต้องเป็นคู่ต่อสู้ให้กับเธอนั่นเองนะฮะ
旅人が私と戦うのか。
โอ้ ถ้าอย่างนั้นเดินทางจะมาเล่นกันสักตาแล้วเยี่ยมเลย
いいだろう。こういう遊びのコツはまだよくわからないが、
ฉันยังหาเคล็ดลับของเกมนี้ไม่เจอ
うまく指揮ができなくても許してくれよ。
แต่ฉันสั่งการได้ไม่ดีก็ยกโทษให้ด้วยนะ นี่ตั้งท่าอย่างเท่ เข้ามาเลย Come on man เมื่อกี้ยังติดลมกับการป้องกันอยู่ parry parry อันนี้จะมี parry ไหม มันก็เปิดเปิดก่อนเลย เปิดก่อนเลยไอ้จ้าเอ้ย ไม่ได้จังหวะเหรอ อย่าอ้วอ้วมีกระทืบพื้นด้วยว่ะ ตัวนี้ สวนเลยเลยดี สวนไปเลยดี โอ้ โอ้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 เออ เขาทอง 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 เป็นไงบ้างล่ะหยานเฟย เป็นไงบ้างล่ะหยานเฟย ถึงเราจะชนะหยานเฟยมาได้นะ แต่เราสิ่งหนึ่งที่เรารู้ก็คือตัวของหยานเฟยเนี่ย โอนิคาบุโตะของเธอเนี่ยค่อนข้างจะแข็งแกร่งและการโจมตีเนี่ยค่อนข้างจะรุนแรง แต่การป้องกันเองก็น้อยไปด้วยเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราหลบดีๆเนี่ยมันก็สามารถที่จะชนะได้กันแบบสบายๆกันเลยทีเดียว
なるほど。
อย่างนี้นี่เอง อย่างนี้นี่เอง
虫相撲の面白さが分かってきたかもしれない。
ดูเหมือนว่าฉันจะหาความสุขกับการประลองแมลงเจอแล้วละ
楽しいじゃないか。
ฉันมีความสุขมากเลยเดินทาง
旅人、イト、そして花門玉将。
คุณอิโต้แล้วก็แม่ทัพทาโร่
ここでこのまま遊んでいたいくらいだ。
ต่อไปฉันอยากจะเล่นเกมนี้ต่อที่นี่ มาสองดาวเรามามุ่งเน้นกัน เปิดก่อนได้เปรียบครับ หงายอ้ว หูเนี่ยหงายเอ้ยอาจ้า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 เอาอี หืม อาจ้าอาจ้า สวนไปสวนไป มาเลยอาจ้า เอ้าล่วงไปดี สวนไปดี อ้าวหงายไปสิ นายยังมีช่องว่างมากเกินไปนะเพื่อน มาอันนี้ก็มาใส่ให้สุด ใส่ให้สุด อุ้ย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  อุ้ยกระทืบอุ้ยกระทืบสามที มาสวนไหม สวนไหม อะจู้ไง สี่โอ้ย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  ขอหน่อยขอหน่อยขอหน่อยหูเลือดแดงเลือดกูจะหมดหลอด สวนไหมสวนไหมสวนไหม สวนไปเลยสวนไปเลยพุ่งสวนไปเลย พุ่งสวนไปเลย เอ้ยเกือบไปแล้วกู ฉายานายโคตรเท่เลย ไม่สมเหตุสมผลเลย
こんな虫相撲のやり方があんのかよ。俺様は
มีวิธีประลองแบบนี้ด้วยเหรอ ชื่อเสียงของฉัน
顔が
ถูกทำลายย่อยยับแล้ว อะไรอ่ะ
勉強になったわ。
เป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้ลองปะทะลองกับท่าน
ありがとう、閣下。
しかも
ขอบคุณใต้เท้า
こんなに腰が低い時とは。
ยังจะสุภาพขนาดนี้อีกเหรอนี่ดูมองแรงด้วยนะ
牛使いやろう。
คนเลี้ยงวัวดูเหมือนว่าช่วงนี้พวกเราไม่อยู่แป๊บเดียวนายก็จะแพ้หมดเลยนะ
オイラたちがいなかった間にお前負けてるじゃんか。
それは違うわ。
ไม่ใช่แบบนั้นหรอก
真剣虫相撲大棋王が諦めなければ
ขอแค่ราชายอดเซียนประลองแมลงยังไม่ยอมแพ้
私に負けたとは言えない。
ก็ยังไม่ถือว่าเขาแพ้กับฉันหรอกนะโอ้โหคำพูดดีด้วย
戦いであれ人生であれ、一時的に低迷するのはよくあること。
ไม่ว่าจะเป็นการประลองในชีวิตจริงหรือจะเป็นเรื่องปกติ
そこで諦めない限り
เจอกับช่วงเวลาที่ตกเป็นเบี้ยล่างชั่วคราว
真の敗北とは言えないわ。
แต่ถ้าขนาดตัวเองยอมแพ้นั่นละที่จะนับว่าเป็นความยอมแพ้ที่แท้จริงโอ้ปรัชญา
いい
นี่มัน พูดได้ดีลูกพี่
そうだ。俺様まだ負けを認めちゃいねえ。
คนนี้ยังไม่ยอมแพ้
でもいろんな言い訳を探す必要はない。
แต่ว่า ไม่จำเป็นต้องหาข้อแก้ตัวอะไรมาพูดหรอกนะคำพูดไร้สาระ
そんな口先だけの言葉はいらない。
ก็พูด
口を開く暇があったら
น้อยลงหน่อยก็ได้
一撃でも多く相手を打撃しないと。
ถ้ามีความพยายามแบบนั้นก็ให้โจมตีอีกฝ่ายเพิ่มขึ้นอีกสักทีดีกว่างั้นนะปากแซบ เมื่อกี้ยังพูดให้กำลังใจดีอยู่เลยพอลุกขึ้นมาปากแซบเฉย
棋王はこういう相手との戦い。
หลังจากที่อิโตะร้องไห้คร่ำครวญกับความพ่ายแพ้มาพักใหญ่ที่ทั้งโดนปลอบทั้งโดนตบหน้าตบหลังตบข้างอะไรมาแล้วสุดท้ายแล้ว การแข่งขันนัดนี้ก็ตกมาอยู่ที่มือเราอยู่ดี โอ้เย่สบายๆเลย
伝説の冒険者が出陣するの？
โอ้เย่สบายๆนักผจญภัยในตำนานนี่เอง
油断は禁物。
งั้นต้องเตรียมตัวรับมือให้ดีแล้วล่ะ จัดไปครับ อ่า เอ้ยเอ้ยอันนี้น่าจะมัน มาเลยเพื่อน มาเลยมาเลย อันนะ มา อู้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 ไง ปัดเธอ มีอะไรอีกปะ นายชาร์จเหรอนายชาร์จเหรอ อะจู้นี่ไงเคาน์เตอร์ไปดี มา เอานายเปิดช่องว่าง อันนะ ไม่ได้กินแล้วหรอก อุ้ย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 อืมนี่ดูซะก่อนดูท่าป้องกันซะก่อนอย่างเท่ อุ้ย เอาหงายไปดีครับ อะจู้เคาน์เตอร์เวลาเวลา
やかね。
เห็นฝีมือผมหรือยังครับ
私の負けよ。
สวยงามฉันแพ้แล้ว
あなたに負けるというのも光栄だわ。
นับเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้ พ่ายแพ้ให้กับเดินทาง
そんな方法で勝つのかよ。
ที่แท้ก็มีวิธีชนะด้วยอย่างนี้ด้วยเหรอเนี่ย
そうだぞ。
ใช่เลยไง
素早い敵には
เมื่อเจอคู่ต่อสู้ที่ปราดเปรียวก็ต้องพลิกแพลงให้เยอะขึ้น
一つの戦術がうまくいかなかったら
เมื่อกลยุทธ์บางอย่างใช้ไม่ได้ผลก็เปลี่ยนแนวคิดซะสิไอ้
考え方を変えるべきだ。オイラと旅人が旅をしてるときは
คึมเอ้ยตอนเนี้ย ฉันกับเดินทางเนี่ยออกเดินทางไปสถานที่ต่างๆมักจะคิดอะไรยืดหยุ่นอยู่บ่อยๆนั่นแหละ
柔軟に考えてるぞ。一つの方法だけ考えてたら
ถ้าเอาแต่ใช้วิธีเดียวเอออะไรวะทุย
いくら頑張っても解決しない。
ใช้วิธีเดียวในการทำเรื่องต่างๆต่อให้พยายามแค่ไหนแก้ปัญหาไม่ได้หรอก
そういや、忍も同じようなことを言ってたな。
ฉันจำได้ว่าบางครั้งชิโนบุก็พูดอะไรที่ขายดูท่าเป็นแบบนี้ค่อนข้างสมเหตุสมผลอยู่นะ
こうしてみると一理あるぜ。でも
แต่ว่า
まあ今度考えることにする。
ค่อยคิดทีหลังแล้วกัน
まずは
ตอนนี้
目の前のこと、
คิดเรื่องสำคัญที่สุดอยู่ตรงหน้าการประลองแมลงสำคัญที่สุด
虫相撲が最優先だ。
เหลืออีกสองรอบที่เราต้องเจอกันนะครับ มาดูซิ ว่า ขั้นสองจะขนาดไหน อย่างเชิงก่อน อะจู้ ไงไงไง มาอู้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 ไงแล้ว โอ้ stamina กูจะหมด หงายไปหนึ่งที อะจู้เคาน์เตอร์ไป อุ้ยไม่ถึง จู้อ้าวไม่เคาน์เตอร์ โอ้ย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 แม่งหัวอยู่ดีก็เข่าท้องกันกันมา โอ้ยใส่ อุ้ย เอาเข่าชนกันเลยกูตายแล้ว มาจู้นี่ไงเคาน์เตอร์ ยังไงยังไง ใส่หน้าเลยใส่หน้าเลย มันว่ะเล่นกับพวกไอ้ที่ยิงสายฟ้าเนี่ย มา ใส่กันแบบสุดๆเลยไม่มีอะไรใส่อู้ตาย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 จู้จู้ ไงไง ใส่ดิครับมีอะไรมา ว่ามา ว่ามาว่ามายังไง มาเลยครับผมอือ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 นะ เฮ้ย อะจู้อะจู้อะจู้อ่า
Stamina หมด อึ๊ยอึ๊ยโอ๊ย มา เกาะข้าหนาเจ้าทำอะไรเกาะอุ้ยไม่ถึง อุ๊ช เจ้าทำอะไรข้าไม่ได้หรอก <laughs> ไหนสิ มันเหลืออีกคนนึง แต่ว่าต้องรออีกเจ็ดชั่วโมงนะอุ้ยทองหมดเลยไงโอเคคลิปนี้ก็ไว้ประมาณนี้แล้วกันครับผมสนุกสนานไปกับกิจกรรมของ Genshin Impact กันนะฮะนี่ก็ใกล้จะอัปเดตแพท สี่จุดสี่ แล้วนะครับผมก็ใครที่ยังเพชรยังไม่ถึงนะครับตัวใหม่ก็กำลังจะมาเพราะงั้นเนี่ยกิจกรรมเหล่านี้ก็อย่างน้อยก็ช่วยให้เราได้เพชรนะฮะแล้วก็สนุกด้วยผมชอบผมชอบไอ การกันของด้วงผมมากเลยโคตรเท่เลยโจ้โจ้
こんなに好かれているの
โอเคครับผมก็คลิปนี้ไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าจะมากับเกมอะไรเดี๋ยวไว้ดูกันอีกทีหนึ่งแล้วกันนะฮะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ